สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พ้อกันยามมื้อเช้าของวันที่ 8 สิงหาคม 2568 นะครับ เป็นยังไงเนาะพี่น้อง FC ครับโชคหมานกับเซียนลุนบ่ครับมื้อนี้พศก็มีแนวทาง เพื่อนบ้านของเซียนลุนมาฝากครับ บอกง่ายๆคือตำลาวล่ะครับเอาตำลาวของเซียนลุนมาฝากมื้อนี้ครับ สำหรับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับตัวเลขแนวทางของเซียนลุนนะครับ ตำลาวของเซียนลุนก็เข้าตัวกลับนะครับ เข้า994เพิ่นให้49มันออก94นะครับเข้าตัวกลับครับ ก็ถือว่าเซียนลุน แม่นมากคือเก่าครับก็มีเข้ามั่งหลุดมั่งครับเป็นเรื่องปกติของ ตัวเลขนะครับของแนวทาง ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางถ้าจะพูดง่ายๆแล้วก็ คือเซียนลุนนี่ ยังถือว่าแม่นกว่าทุกหลายๆสำนักอยู่ครับถ้าจะเฮาสิเปรียบเทียบนะครับ คือเซียนลุนนี่ หาลังเทียกับ3ตัวแตกนะครับเข้า3ตัว ครับอันนี้คือ สถิตินะครับ ตอนที่ท้ายถ้ำครั้งแรกช่วงนั้น ที่ไปท้ายเซียนลุน11งวดติดนะครับสำหรับ ตำลาวนะครับ11งวดติดก็ต่อมาก็มีหลุดมั่งแล้วพักไประยะหนึ่งนะครับแล้วก็มาตามต่ออีกก็เข้ามาอีก5งวดติด4งวดติด3งวดติดประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสถิติของเซียนลุนนะครับ หาลางเทียเซียนก็บอกว่าโอ้ ท้อว่าซั่นเลขบ่เข้าก็เหลือตนพี่น้องบ่อยาก เซียนก็บ่อยากเฮ็ดบาดนี้ทางทีมงานหรือพศก็คุยกับเซียนบอกว่า ตัวเลขมันคือแนวทางถ้าพี่น้องยังต้องการเฮาก็พี่น้องยังให้กำลังใจอยู่เฮาก็เฮ็ดไปโลดว่าซั่นเซียนเพิ่นก็จังได้เฮ็ดต่อมานี่ล่ะครับ คันมื้อใดเลขบ่เข้าเซียนก็โอ้ เหงานะครับ คือเซียนนี่เป็นคน ตรงไปตรงมานะครับถ้าบ่ถูกก็บ่อยากเฮ็ดจังซี่นะครับเพิ่น จึงว่าหาลางเทื่อนะที่ทีมงานไปถ่ายทำนะครับ บางครั้งที่ไปถ่ายทำก็ถึงได้ถามพี่น้อง FC ว่าต้องการ หรือบ่ต้องการนะครับถ้าพี่น้องบ่ต้องการเซียนเพิ่นก็ พักเพิ่นก็วาจั่งซี้นะครับถ้าพี่น้องยังให้กำลังใจอยู่ พี่น้องยังต้องการยังอยากเห็นเซียนให้ แนวทางอยู่เซียนก็บอกว่า ก็พร้อมที่สิ เฮ็ดให้พี่น้อง FC ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าปกติแล้วแต่ก่อนเซียนเพิ่นก็เฮ็ดเองซื้อเองนะครับช่วงหลังมาพอ เฮ็ดให้พี่น้อง FC แล้วเซียนก็ พักหาลางเทื่อก็ ก็ลงทุนอยู่มั่งนะครับเป็นบางครั้งนะครับ พูดถึงตัวเลขแนวทางเพื่อนบ้านของเซียนลุนนี่ เจ้ามือ เจ๊งไปหลายเจ้าแล้วครับเจ้ามือหยุดรับเลยครับ เพราะว่า หาเรื่องเทือเนาะครับมันก็ถูกมันถูกอีหลีครับถูกคักอีหลี โดยเฉพาะ3ตัวนะครับ3ตัวของเซียนนี่เข้าดูนะครับ เข้าบ่อยมากนะครับเอา บอกไปเดี๋ยวพี่น้อง FC ที่ ว่าเอาเนาะครับเขียนหัวข้อครับเขียนหัวข้อเดี๋ยวพศจะ อ่านให้ฟังหรืออ่านให้ฟังนะครับตำลาวเซียนลุนนะครับ วันที่8สิงหาคม 2568 เด่นนะครับเลขเด่น เด่น6เด่น7เด่น8เลขเด่นมีอยู่3ตัวนะครับ เด่น6เด่น7เด่น8ครับ จับคู่เขียนตามเลยเด้อครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็สิทวนให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง ทวนให้ฟังก่อน ช่วงท้ายคลิปนะครับช่วงท้ายคลิปพศก็จะโชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเฮาได้แคปหน้าจอ เพื่อเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ขอเวลานิดหน่อยนะครับบ่ได้หลายครับ สูงสุดบ่เกิน10นาทีนะครับเพราะว่าพศบางครั้งก็บ่ฮู้สิเว้าหยังคือกันนะครับก็เว้าไปตามพี่น้องเคยฟังเคย เห็นนี่แหละครับเอาไปเรื่อยๆนะครับ จับคู่2ตัวครับ85 86 95 96 06 07 16 17 83 84 63 18ครับอันนี้คือชุด2ตัวนะครับ ทวนอีกทีนึงนะครับชุด2ตัวนะครับ85 86 95 96 06 07 16 17 83 84 63 18นะครับต่อไปชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวก็มีอยู่6หางนะครับ684 863 306 307 417 683 ทวน3ตัวนะครับ684 63 306 307 417 683 ครับ ตอนนี้เราก็มาฟังเบิ่งตัวเน้นนะครับเซียนเพิ่นเน้นตัวใดนะครับ เดี๋ยววงกลมตามเด้อครับ ตัวเน้นนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ วงกลมที่ 63 วงกลมที่ 96 วงกลม 06 วงกลม 07 วงกลม 16 วงกลม 17 วงกลม 84 อันนี้คือชุดที่เซียนเพิ่นเน้นนะครับก็มีพี่น้อง FC บางท่านบอกว่า หลายครั้งหลายคราที่บ่เข้าตัวเน้นนะครับ พี่น้องเอาพิจารณาเอาครับ เพราะว่าตัวเลข 12 คู่ 12 หางที่เซียนจับมาให้นี่คือตัวที่เด่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าที่วงกลมหันหมายถึงว่าตัวที่เซียนเพิ่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นพศแนะนำให้พี่น้องเฮาเอาหมดทุกคู่ทุกหางเด้อครับ ที่เซียนเพิ่นให้มานะครับ แล้วก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับพศกระบอกหูเซียนกระบอกหูนะครับ ให้พี่น้อง FC เฮาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมครับสำหรับชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวก็มี 684 863 306 307 417 683 ครับ ให้พิจารณาเอาเด้อท่านผู้ชมครับ ช่วงท้ายคลิปก็บ่มีหยังนะครับ ให้พศก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาพิจารณาเอาเอง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ตัวเน้นตัวหนักก็คือตัวที่เซียนเพิ่นวงกลมให้ล่ะครับเซียนเพิ่นวงกลมตัวใดพี่น้องก็พิจารณาเอา คือทางช่องนี่แนะนำให้เอาหมดทุกตัวนะครับ ที่เซียนเพิ่นให้มาตัวเลขนะครับบ่ว่าจะเป็น 3 ตัว 2 ตัวนะครับ